alo สบายดีจเจริญพรหลังจากมาไปเบ่งสวนหมากบูเบอร์รีแอนด์เรดเบอร์รีอาจารย์สิพาไปเบ่งสวนอดอกพันธุ์วันตอนนี้กำลังรอดสารอดถาธิตรีเกตเข้าใจอยู่โอเคระเดีวยวอาจารย์สิพาไปเบ่งสวนดอกพันธุ์วัน น้ำกันเนาะส,สวยงามสันได้โอเคเบอร์ส้มกันจะาอาอันนี้ขึ้นมาขึนา้นมาถึเทงรวดสิเป็น้มอันนั้นเบอร์มักดอกซันฟลาเวอร์ทีไปรถขังทีอ้บรรยากาศกำลังดีเนะาะเอออันนี้ฟาร์มขยะ อันนี้ดาเบเด็กบใส่โร่องเต่าเมื่อสนั้นไว้ป็นการด้วยจืวเป็นแบบนัอนอาจจะไปเบ่งนกเกฮอดแต่บอลสวนดอกทานตะเวนหรือว่าซันฟลาวเวอร์อันนี้เขาจัดบอลโตให้ผู้ใดอยากมานั่งทายหูเออจัดผู้ใโย่มดื้อพอออกไม่ออกผู้ใดอยากมานั่งทายมานาั่งเออมันกำลังเบียงบานงาม ดอกไม้กำลังเบ่งบานดอกพันตะเวทตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงกว่าดอกตะเวทมันก็อวยหนาฮะกพื่อกลังนแอกทายโยมกูลักก็ร่งแอกทายเอาเป็นได้ไรก็ไปอยู่ในห่ฮะไปไหมบอกโอ้โอ เบื้องดอกไม้ใช่พิธีไทยไทยเซลฟี่กับไทยอันนี้จะแหย่หยาดยุ่มเดี๋ยวเบื้องบรรยากาศอันนี้เขาปลูกมาสลับสีน้อสีเดืองเด็กกับสียุ่มเป็นภาพมาเพื่อควบง่ามตรงเ็ด เอาทุกซอตทุกหมูไปได้เลยนี่โอ้งามงามคนละสีเลยสีลำบานานคนสีเหออตัวนี้นี่สีสีแดงสีแดงกับสีขาวๆเนี่ยสุถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอันนั้นถ่ายมาคนละมื่นสองหมื่นป่ะที่น่าที่จะได้เงโอ้งามมากนี่มากมุมนี่ ในเบื้องน้อการอ่าเจ้านไปเบื้องเป็นสีสีอันนั้นสีอื่นอีกเนาะตอนนี้เบิ่งสีเหลืองกับสีขาวมันมีลายเขาจะปลูกไว้ลายจุดเลยมีพันหน่อยพันใหญ่โอเคให้เบิ่งดอกสีเหลืองแบบนี้มันกำลังกำลังเบ่งบาน กำลังจูมโอ้งามงามกำลังมไกรกำลังจูมกำลังงามถ้าเปรียบเทียบเส้นมนุษย์เท่ากับกำลังวัยหนุ่มใบสาวกำลังเบ่งบานกำลังจบกำลังงามดอกไม้ก็คือกันนั่นแหละ กำลังเร่งบานกำลังจบกำลังงามมีสีเดืองเวกนมุมก็จะทง มักมุมนี่อาจารย์มักมุมนยาดยุ่มบังงามบ่กู้วใบยับมาตั้งพิณวัฒน์ไทยสุดย่างกันเมื่อไรมักมุมกำลังเบ่งบานปกลุ่มมีตัวนี้เป็นท่านเตี้ยต่วขาวมากเนี่ยก็กลายเป็นเก็บอยู่แต่ว่าบุญบุญเกินให้เก็บผู้หนึ่งสองดอกเออให้เก็บเอาอยู่ฟรีสองดอก แต่ว่าเก็บกายสองดอกเมนทฮับต่อเน็ตเพลหรือว่ากดะจายเงี้ยมันก็จะก็เก็บเก็บฟีแต่ว่าเขากรนะสือปีเข้ามาเนาะเราจะไปเบ่งโอมหนึ่ามาเบ่งสีสีเหลืองบาดสีเหลืองใจดำผม <c oughs> เป็นผมเป็นใจมนุษย์นะใจดอกพันตะเวทสีเหลืองงาม น <Ooh. S 1> ันเขาไม้ยางนี่นี่ลายมัน,ดนเดยเลยเขาก็ให้ตัดด้วยวะค่แค่เอาสองดอกกูจะสองดอกเวยการสองดอกเลยเม็ดเพลย์ <c oughs> โอ้กับดอกเนี่ยนี่นันนม่นเหน็นเด้ยในการมันเหน็นเดยลโหอ้งามจังเลย มันอวยอวยอวยเสร็ล้งมันบอกเลอวยเสตะเวียนได้ดอกนี่มันพินหลังเสตะเวียนเพราะว่าหันตะเวียนกำลังจะตกเออดอกตะเวียนก็เลยอวยหลังใส่็พินดังใส่็อ่าเบื้งผาบรรยากาศได้สิบเปอร์เซพนเบิ่งมุมสูงเนาะเบิ่งส้มน้ำกันเออส้มดอกไม้เด้อ ให้เบิ่งเบิ้งนามลนวี่หมากงมนี่ยงามด,มดยมายคนพุทันตดดันนตตดลายเนาะแล้วพาเบิบ่งตน ยางกับบาที่ยังจมูบมึงนกัดจู้มัดลายมัดลายมึงได้มักเบืองมักส้มดอกไม้เนี่ตรงอาจารย์คิดว่าตรงมักแหละคลิปคลิปวิดีโอนี่เพราะว่าเบืองแดีวมีความซุบเบิกบานทางด้านจิตใจ มีความสุขในสมบัติสม่มสิ่งงามๆเอฟังเสียงมวง่มวนๆคือว่ามีความสุขแบบสำหรับมนุษย์ได้ฟังมวง่มวนๆดวงตาด้เบื่องสุ่มสิ่งงามๆคือว่ามีความสุขเนาะ ผู้ oh, ตัวเพิ่งนก็นมีตัวบีโดตออบบีมันมามันมาโ่งพลาถาดหวานอยูวาน้ำตาลเกสรใชทานตะเวันเวล็ดซันฟลาวเวอร์ซิตตโอเค นี่อีกพันหนึ่งอ้ตัวนี้พันใหญ่ดีแต่ว่าโคกใช่ไกมแว่ายืนพี่นาความสูงพอดีอัตมาเออกกสูงกกใหญ่ดีเป็นพันหนึ่งดอกนี่ป้าถูกดอกใหญ่ดอกดีได้ไงเออแต่ว่าเมื่ท่านเป็นดอกกําลังจุ่มกําลังจะเป็นคิดว่าประมาณอีกสองทิศทางหน้าเนี่ยจะเบ่งบานถ้าจะกระปลูกไร ลายลายดุดเนาะคืออันนี้ดุดก็ลังสิใหญ่กับมีเพราะว่าให้มันต่อเนืองกันนะเวลาคนมาบุงมาม้มมันกับบุเบิดบาทเดียวมันซะเบิดดุดนี่เลยก็ดุดเอืนเกิดขึ้นมาแทนนึกว่าเป็นดอกมาแทนเออก็จะเป็นมิกูไอเดียนะมันกับมีแต่ว่าสีเดียวอีกลายสีสันเป็นดะคัลฟูนเนาะ สีสับสีเหลืองสีขาวสีโครายสีสีเหลืองอ่อ,อนอันนี้ก็กำลังกำลังสีบานสีเหลืองอนนกันซุ้มน,นยยีต้นบบใหญ่ต้นเตี้ยท่านเตี้ยท่านเตี้ยจนได้มาจากมัสตาร์ โอเคแ okay, ด้จะขับกินไปโอเคท้ายมุมสูงให้เบิ่งบ้านท้ายมุมสูงให้เบิ่งมีถุงสวนมะครอดหรืว่าเขาพูดขึ้นมาเร้อขกินมาเรื่ออ,อา่าอนกระเมนเบิร์ดเป็นแต่ถุงทานตะวันเบิดท่างฝุ่นกระเมีนนะฮะพุ่นใช่ปุนเออ หาให้เบิ่งมุ่มสูงภาาบรรยากาศสวนฐานตะวันตั่ันกระดอกดาเวนเดอร์อยู่บนกาเจาปลูกเป็นพ่มเป,ป็นพ่มไว้อันนั้นกันญาติโยมก็จะมาเห็นมดเทยียผาดูพารานมาเก็บตอกหมาหรือว่าพามนย่างอันนี้เขากำลังปลูกอีกรุ่นหนึ่งอันนี้คือกบก ดอกทานตะวันหรือว่าดอกทานตะเวันหรือว่า sunflower เพื่อดีประมาณอีกเดือนหนามันจ,จะต้อเป็นดอกส u n f l o w e r นี่เบืองยางเต็มที่หรือเปล่เบืองสีเหลืองบานสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองใจดำสีเหลืองใจดำมะ อันน <c ười> <c ười> ี้ใจมันดำเดีใจดอกไม้นี่นะเห็นว่าจะมาชี้ใจทุกคนแล้ก็บูฮูจักบอกว่าสันว่าทุกคนจะเป็นใจยังไงบางคนก็ใจดีใจละแต่ว่าอาตมาหนึ่ใจดียามบูหายเนวดาเดี๋ยวก็ยามหายใจบูดีเบิ่งโอ้เทวดาตัวนี้ก็กำลังเปลี่ยนนะถ่าย ่ายมุมตัวนี้ไปงามได้นว้าว,วมุมนี่อันนี้ก็ะิได้จหน,น่อยทายซวนมาซ์ซี่เฮเบิรงมาซ์ซีมักรมาซ์ีรร่กำลังเป็นมานดเก๋ถ่นนายเบิงตันสกได้แล้วมาเนี่ัวจ้าน้จะกรปิดอ่ะอปิด บหมูถอนก็ปู่ยังกะง่ามือเป็นนักกระจัดสายปุยบ่กตสิกับไหนบ้างโอเคขอบใจนัดยมผู้เพิ่นพามาเบิร์งมาส้มดอกไม้แล้วก็ขอบใจนัดยมผู้ที่ติดตามครับส่งรับเบิรอยู่ใน ส่ทีแด่ดาวเดิมขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมรับเบิง์รับฟังที่ฟังทางแต่ว่ามากกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อสิอเลยผ่าดคลิปหม่ไมต่อไปขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในการรับชมรับฟังเงินได้นองทองได้มาขอให้ทุก่านทุกคนมีเงินมีทองดำด้วยสุขภาพแข็งแรงอานุมันควรเงิน ให้ปัญญาโดคะอุอะมุม,มะมุนมั่งเออมีอายุบรรณุสุขังพลังทุ่ทานทุกคนเทินขอเจริญพร